ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการรับ badge ทั้ง2 badge นี้นะครับก็จะมี Zev Gaming Bacon แล้วก็ Clown Bacon นะครับก็สำหรับวิธีการรับเนี่ยก็คือเราทำการเข้ามา map Find the Bacons นะครับก็ อย่างต่อไปเนี่ยจะพาไปเอา Clown Bacon ก่อนนะ สำหรับวิธีเนี่ยก็คือเราทำการเขียน slash นะครับแล้วก็ตัว e หลังจากนั้นก็เว้นวรรคนะครับ แล้วเราก็ไปที่คำว่า emoji แล้วก็เขียนคำว่าลูกโป่งเนาะอันนี้ผมใช้การค้นหาแบบนี้เอานะครับ เมื่อเราพิมพ์เจอเรากดลูกโป่งทั้งหมด 5 ลูกนะครับ แล้วก็กดคำว่า return เนาะ โอเค กด enter เลยแหละ เราก็จะเจอกับ Clown Bacon แล้วก็ห้องสุดพิศวง Gaming นะครับ แล้วก็เราเดินชนเลย นี่เราก็จะได้แล้วเนาะ โอเค ตัวต่อไป Zev Gaming Bacon นะครับ ก็เดินตามผมมาเลย อันนี้คือต้องโดนตรงเส้นนะครับ อันนี้ยากผมก็เลยตัดฉากเนาะ โอเค เมื่อเดินเสร็จให้เราเดินไปที่ UFO เนี่ย ตรงเขียวๆนี่แหละ โอเค แล้วเราก็จะเจอ Zev Gaming แต่ว่าตอนนี้ มันมีกระจกกั้นไว้อยู่ ให้เราพิมพ์คำว่า /e hat นะครับ hat ที่แปลว่าหมวกอะแหละ พิมพ์ปุ๊บโหลก็จะเปิดแล้วเราก็เก็บได้เลยสำหรับ Zev Gaming เนาะ เก็บเลยนะครับ ก็ถ้าใครชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ อย่าลืมซื้อเสื้อด้วยเนาะ แล้วก็อย่าลืมเข้าเซิร์ฟเวอร์ Discord ด้วย คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ